เร็ว สวัสดีกันอีกแล้วนะคะวันนี้มาเจอกับอิงในช่อง แม็กเดอะอิงกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ไม่สบายเสียงแหบเลยนะจ๊ะ ก็เสียงอาจจะเพี้ยนๆไป ก็นะจ๊ะ ก็นะจ๊ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญให้เป็นน้องสาวนะฮะ ชื่อว่าอะไรฮะ ชื่อว่าอะไรคะอะไรคะ
วงกี
แล้วคุณมุ้งกี่อยู่โรงเรียนอะไรคะโอจะโอ๊ต
สารศาสตร์วิทยาคลองหลวง ให้ดูข้างหลังด้วยเขาอยู่กับ
ผู้ชายอะไรนะโอ้โห เป็นน้องผู้หญิงอะจะเป็นน้องผู้ชายได้ไง
ก็พูดผมอย่างนั้นเขารู้
โอ้โหใครเขาก็รู้ว่าเป็นผู้หญิง
ทำไม
ใครเขาไม่รู้เป็นผู้หญิงก็บ้าแล้ว แล้วผู้ชายอะไรเขาจะผมขนาดนี้นะ มีซะที่ไหน อะไรเซ วันนี้ก็อยู่บ้านป้าป๊าแล้วจ้ะก็ไม่มีอะไรมาก ใครอยากจะมาอัดวิดีโอเพราะช่วงนี้ห่างหายกันไปมากจากการแคสเกมนะ โอ้โหแต่แอดชื่ออยู่แล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวน่าเกลียดมาก
ขอ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูไอ้ชัปเปอร์มันมีด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูน้องหมากันนะฮะ
ชื่อชัปเปอร์
นี่มันหลับ
ลื่นมากอุ๊ย
อ๋อมาจากเป็นเกงคนอื่นนี่เลย
มันลื่น
ไอ้ชัปเปอร์ ดูคุณผู้ชมสิ เด้อเด้อเด้อไอเด้อ เด้อมาก นะจ๊ะ
ตัวมันลื่นลื่นมากเมื่อกี้
เราเซอ อาจูเป็นยา อานานีอามายาน วันนี้ก็บายบายก็ไม่มีอะไรมาก
บ๊ายบาย